เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พลเรือตรีปณิธาน สิทธิโยธาคาร ผู้อำนวยการสำนักกิจการพลเรือนทหารเรือ เป็นผู้แทนกองทัพเรือรับมอบถุงยังชีพจำนวน ห้าร้อย ถุง จากนายกสมาคมและกรรมการสมาคม โรงเรียนในเครือจตุรมิตร ประกอบด้วย สมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายสิทธิภานุพัฒนพงศ์ นายกสมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายชัยวัฒน์ โคคาวิสารัตน์ นายกสมาคมศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย นายประพันธ์ ปุษยไพบูลย์ นายกสมาคมอัสสัมชัญ พลเรือเอกประพฤติพร อักษรมัต นายกสมาคม พร้อมทั้งกรรมการของสมาคมศิษย์เก่า และนักเรียนเก่าในเครือจตุรมิตร เพื่อลำเลียงไปยังหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ ค่ายจุฬาภรณ์ จังหวัดนราธิวาส เพื่อนำไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ให้ผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส